สำบายดีพี่น้อง
เอา
เป็นไง
ลบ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 
ลบหยังล่ะเฒ่า
ลบเข้ามุม ฝนลิ้นมาตัว แต่ว่าก็ว่ามันก็วันสิตกบ่โดนดอกมันว่า
บัดมื้อวานมันคือบ่ตกล่ะเฒ่า
จากหมู่บ้านสั่งหยังอยู่ ตกไม้คนดาเอาตัวนี้ ได้หยังกูที่เข่า
เขาก็บ่ทันได้เกี่ยว
ยังไปเบิ่งเข่ามื้อเช้านี่ก็โอ้ มันเหลียงอะตัวนี้
พอเกี่ยวแล้วว่าติ
ตกไปตกมาเลยสิเปียกอีหลีเด้อบัดนี้
ตกไปตกมาตกเล่นๆ คือสิตกอีหลีติบัดนี้
เลยสิตกอีหลี แต่ว่าจอยังก็ขึ้นแล้วหมดแล้วล่ะบ่า
แล้วไฟเซาแล้ว ฝนมาเขาเจ้าเลยลงมา
เลยลงมา ไฟเอาขึ้นไปกองไว้ติ
จักมันขึ้นกองมันทันได้จังใดบ่
เขากำลังสิติดตั้งเขาล่ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมงกว่า บ่าย 4 โมง อะไรก็ได้ โอ้ย ยังจืน
ใครแน่นไปเดินหญ้าอยู่ ดินบ้านเฮาบ่จืนเด้อเฒ่า
บ่
มันเป็นดินทราย บ่แม่นดินเหนียว
ไปเลยแม่น ตกแล้วก็ไปเลย
ดีอย่างหนึ่งว่าทางดินทางบ้านทางสารคามโกสุมทางที่พยัคฆ์บรบือสิมันบ่เป็นดินเหนียว มันเป็นดินทราย
อันนี้ก็ตอนว่าเป็นดินไปทางเอียด บ่น่าเชื่อว่าหม่องนี้สิเป็นกลางเมืองเนาะ พื้นที่ขี้ดินซั่นดอก จืน
ว่าสิถามข่าวมื้อนั้น
คือพ่อมื้อจืนมื้อ
มื้อวาน มื้อก่อน มื้อเข้าบ้าน ลำแล้วเข้าบ้าน มื้อวาน
มื้อจตุรัสกระเทือนลงมาว่าซั่น สนามฟุตบอล สนามฟุตบอล สนามกีฬา แล้วก็ท่วมล้อรถ ใครเนี่ยว่าจอดติดอันคอนกรีต มามื้อบ้านเผาก็บ่ตก ไม่ตก แต่ว่าพอมาศรีบุญเรืองแล้ว โอ้ย จืนอีพ่ออีแม่ หังเดือกมาแต่ใด หังตั้งแต่ หังแต่เป็ด ย่างไปเป็ด เคียงเสียงก็มีปัญหาซั่นตั๊ว
นั่นล่ะ ว่าสิถามข่าวมื้อนั้นล่ะ พอหยุดคือลงไปเบิ่งซั่นดอก
โอ้ย ประมาณตี 3 กว่าๆ ตี 4 นี่ล่ะ
มันเป็นอีหยังล่ะ
เขาเอิ้นอีหยังมันก็ มันซอดมันหยัง โอ้ ฮ้องอีขึ้นเคียงดังจวด
ดังบักแฮงพุ้นแหละ คือจั่งเฮาลองเคียงเลย
เอ้ย ดังแฮงกว่าลองเคียงพุ้นน่ะ ว่ามันสิระเบิด
วันนี้ทีมงานก็เทิงเวทีก็แก้สถานการณ์ไป บ่าวตันติ
เปิดมอนิเตอร์ พ่อใหญ่หลอดหมู่ บ่าวตัน
บ่าวตันไปเป่าแคนติ
เสียงลำก่อนอยู่น่ะ
เสียงลำก่อน เสียง
ออกไปก็มีบ่าวแซม มีหลายคนอยู่ อยู่นำกัน เสียงลำกวนวันๆอยู่ผู้ใดลำมาซั่นล่ะ
ไผละใหญ่
วันใหม่
เอามันลำเปลี่ยนอยู่ติ
แต่ว่าเอามันคือลำเปลี่ยนซั่นดอกไปยืนเบิ่งมันแต่ยืนนี่แต่ว่าสิเอาเงินค่าตัวนำไผล่ะบัดเดี๋ยวมันไม่หน่อยว่าเอาค่าตัวนำพ่อโจตัวว่าซั่น
ไผ
ได้ยินเพิ่นเว้ากันอยู่หั่นล่ะข้อยก็เทิงย่างไปเทิงอันเทิงเบิ่งเครื่องเทิงเบิ่งเครื่องซอยในแบงก์ก็บ่รู้เรื่องนำเขาดอกเพียงแต่ว่าย่างไปไปหาได้เป็นลูกไม้ลูกมือเขาหาพอได้อั่นหาได้จับได้บายเนาะจับนั่นบายนี่ก็สิแล้วได้กับพุ่นละจันมอดมาพุ่นละ
น้อยเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นนี่เลยบ่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงนี่ล่ะพี่น้องก็บ่หนีบัดนี้ก็ได้แก้ไขสถานการณ์ในหมอลำกวนสิ่งมาทางไหนหมอลำกวนมาทางไหนหมอลำกวนแค้นเดี๋ยวมาลำประวัติเมืองหนองบัวลำพูเมืองศรีบุญเลี้ยงอยู่มันได้ยินเสียงลำวันๆอยู่ก็เลยย่างสากไปทางนี้ไปซ่องเมืองผู้ใดมาลำอยู่นี่ซั่นเนาะน้องตะวันใหม่เออมันก็เก่งของมันตัวละซั่นดอกคนเฮาลำกวนได้บ่ธรรมดาเด้ต้องจะมีใจ
บ่แม่นว่าบ่ธรรมดาเด้เท่าคันเสียงบ่นั่นก็อีเหลอีเลงไปเด้
มีใจ
เพลงคือกันเด้คันนั่นก็ได้
แต่พอยุทธก็ลืมหมดแล้วเนาะลำก่อนก่อนลำแต่ก่อนเกี่ยวก่อนประชันอ้ายบ่ทองนั่นน่ะ
มีหยัง
หัดลำนะในสมองมืดแปดด้านเรียนได้ก็บ่จำเสียงลำจังบ่สุดสาวลำทั้งเย้าใจอ้ายเปจำคำเดียวเป็นผู้แพ้มวยน้อยแต่กี้หัดลำโอละนอนลำได้อยู่แต่กี้
โอ้ละนอเบิ่งกันน่ะยายเจ้าคือลำได้อยู่ตอนนั้น
โอละนอนวลเลย
เออ
จังว่าสาธุสากุกุสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโมสีอริยเมตตโยล้วนแต่เป็นนอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากังมาเหลี่ยมหมอลำไหวโอละนอนวลเลยสวยแล้ว
ตื่นทอน
ตื่นทอน
ลูกทอนนั่น
หัดอยู่เด้ตะกี้หัดตั้งแต่โอละนอนี่3 มื้อนี่โอละนออยู่นี่
เอาว่า
ครูบาว่าอย่าบ่แม่นมันบ่ม่วนอยู่พุ่นเหรอ
แล้วว่าถามพออยู่ว่าเอ้ามันไปหัดมันแต่ไสล่ะพ่อใหญ่จักแล้ว
คนต้องมีใจเติบเด้จังสิ เรียนก่อนลำได้พี่น้อง
มันนั่นลำได้บ่ล่ะเป็นตาฟังบ่
กับพ่อเลียวบุญของมันอยู่ล่ะได้สายเด็กน้อยลำเนาะ
อืม
เอาเอียงนี่เถอะ
ว่าเด็กน้อยขนาด
นกปู
บ่คันนั้นเสียงบ่ได้มันก็ลำบ่ได้เด้ลำกลอนมันบ่แม่นลำง่ายๆเด้เนาะพี่น้อง
แม่น แม่นมันต้องเสียงใหญ่เสียงควง
อืม
แต่ผู้เขาเจ้าสอนก่อนแล้วมันจะก็ต้องให้อีละบักละลำก่อนบ่คือยังเสียงตัวคือควงนี่แท้ซั่นเนี่ย
แต่ว่า เออ แต่ว่าพ่อยุทธก็ว่าอยู่เสียงมันใหญ่เป็นตาลำได้อยู่วันใหม่
แม่น จะใหญ่
เสียงมันใหญ่พ่อยุทธว่า
หยุดก็เรียนมาคือกันลำก่อนมันบ่ได้ใส่มันก็เลยลืม บ่ได้ใส่บ่ได้เนี่ย
ก็ถือว่า เด็กน้อยก็บ่ธรรมดาดอก ถือว่า เขาก็มี
ความใฝ่ฝัน
ความ
ที่จะหากินทางเสียง
สามารถ เออ คันเด็กน้อยบ่เก่งแม่น
ก็ควรส่งเสริม ควรส่งเสริมควรสนับสนุนเด็กหน่อยที่มีใจมาทางด้านเสียงร้องเสียงลำ
อืม เขามีความสามารถนำเนาะ แต่ว่าต้องขยันนำเด้ลูก
ต้องขยันนำ
ว่าต้องขยันบ่แม่นว่ามีเสียงความสามารถแต่ว่าขยันบ่มีก็
มาที่นี่ยิ่งอยู่นำหมอลำใหญ่จังซี่
นั่นเด้
ก่อนลำเฮาสิได้หน่อย
แม่น
ไปอยู่แตะกี้ลำได้เป็นร้อย200ก่อน มาอยู่นำหมอลำหมู่ลำบ่ได้พอ10ก่อน เดี๋ยวนี้บ่ได้พอ3ก่อน เพราะว่าหมอลำหมู่น่ะมันคนหลายเนาะคนหลายก็มาลำ เบิดปีก็ลำก่อนเดียวบัด
อืม
ปรากฏจะคิดถึงกุหลาบแดงอยู่เพราะนั้นน่ะ ขึ้นไปบ่ได้ก็ ดวงใจเอ้ยอยู่จนว่าปีหนึ่ง ปีสองมาจะมาดวงใจเอ้ยอยู่นี่จนว่า30ปีดวงใจเอ้ยคือเก่า เพราะอะไรเพราะมันการแสดงออกมันบ่คือลำก่อนนี่ลำก่อนเฮา มัน ลำผู้เดียวเนาะลำผู้เดียวก็หายิบก่อนนั่นก่อนนี่มาลำมาร้องมาลาบา ตะกี้นี่ไว้ ลองถาม ผู้รู้จักประยุทธ์รุ่นเก่าๆมันมึงต้อง แต่ว่าได้ร้องจะลงบ่เป็นเนี่ย10ผลงานก่อนรวด20ผลงานก่อนรวดพุ่นเหรอ โอ้ยดีนางโอ้ยคำนางโอ้ยดีนออยู่พุ่น เสมอว่าได้
แต่ว่าต้องขยันเด้เนาะ
ขยันขยันปากขยันเบา
ขยันซ้อมขยัน
อย่างน้ำทงน้ำท่าก็ต้องว่า
แม่นแต่ขนาดแต่พออยู่แต่กี้เขาเจ้าว่าอิหยังกินมะเขือคืนหรือว่าไปฮ้องใส่อั่น
แม่นกินมะเขือคืนห้องใส่น้ำ
น้ำ เฮ็ดหมดติบัดนี้ว่าเสียงสิดีเสียงสิอยู่เพิ่นว่าติเออ
ห้องใส่น้ำเรียนออกกำลังกายก็ก้มห้องใส่โอ่งมันแหล้ว โอ
เฮ็ดมาหมดแล้วติ
้แม่น โอ้ โอ้ โอ้
กับอันเอาน้ำใส่แล้วก็อ๋อเออ
แม่นก็ว่าโอ้นี่แหละ โอ้เสียงต่ำโอ้เสียงกลาง โอ้
โอ้โห เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้
เทคนิคอีหลีได้ไหวเลยพี่น้อง โอ้ โอ้
แต่ว่าลูกเต้าผู้ใดอยากหัดร้องหัดลำมาให้ลำให้พ่อยุทธฟัง พ่อยุทธลาวก็มีความรู้ด้าน ซุด้านอยู่ ว่าแต่ขยันเนาะพี่น้อง
ว่าแต่ขยันว่าเอา
สำหรับ
บ่แม่นว่า คลิปนี้ กะโหลกกะลาเด้พี่น้อง เห็นหน้าแหล่ๆ จังซี่นี่ กว่าสิมาได้ซุมื้อ
จุดใดอะ จุดนาแลติ
แม่นอยู่นาแล
หียาว เอา
หัดลำก่อน สำหรับคลิปนี้ ก่อนซิ่งผู้ข้าก็หัดครับ หัดก่อนลำก่อน ก่อนร้องก่อนประชันก็ลำ ลำเพิ่น ลำหมู่ ลำอุบล ลำกาฬสินธุ์
โอ้ย พ่อยุทธ
เรียนมาหมดครับ พ่อยุทธกับ
ประกวดร้องเพลงมาได้ที่หนึ่งพุ้นเด้อพี่น้อง
แต่ก็มันบ่ได้ใช้งานโดนครับ บ่ได้ใช้งานโดนซุมื้อก็เลย
อีหยังบ่ได้ใช้งานโดน
เสียง
ติ
แต่เฮาก็พอสิเอาลูกเต้ามาถามได้สู่ทำนองพี่น้อง ได้สู่วิธีการบอกการลำ
เอา
ว่าได้สู่แนวเด้ เพราะฉะนั้นมาเรียนเอาลูก มาเรียนเอา
ไผมันก็ได้ ไผ
โดยเฉพาะวันใหม่แหละ มาเรียนเอา จั่งพ่ออาทิตย์บอกนั่นล่ะ ลูกเต้า พ่อก็อยู่ของพ่อสิล่ะ
น้องหญิงมื้อนี้เนาะ น้องหญิงหญิง มาอยาก นางก็เก่งอยู่
เด้ อยากเรียนมาหาพ่อ ลำสิจั่งซี้มันว่าถืกบ่ หนูว่าจั่งซี้มันม่วนบ่ ก็พ่อแนะแนวทางให้ได้ พ่อเฮ็ดปล่องทางเที่ยวให้ได้ อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
พ่อดันอยู่เด้เนาะ พ่อดันอยู่ เด็กน้อยมีความสามารถ
มีความสามารถ มีความรักในอาชีพ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้สำบายดี
พี่น้อง